ยุทธการบีบไข่ บีบไข่ลุงป้อม ตอนนี้ข่าวล่าสุด จะมาแจ้งให้กับ พี่น้องประชาชนผู้สนใจเรื่องการเมืองนะครับ มีปฏิบัติการ แบบใหม่เกิดขึ้น เป็นการร่วมมือกันระหว่างลุงโทนี่กับเสี่ยหนู ปฏิบัติการนี้ เรียกว่า ยุทธการบีบไข่ บีบไข่ลุงป้อม นั่นคือการเตรียมพร้อม ที่จะสนับสนุน ให้แคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทย ได้เป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งมีการพูดคุยเจรจากัน หลายรอบ จังหวะที่เหมาะสมในการที่ พรรคภูมิใจไทยจะเข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยได้ถูกกำหนดขึ้น ซึ่งก็ต้องบอกกับพี่น้องประชาชน ว่า ช่วงเวลาที่เขากำลังพยายาม จะหาช่วงเวลา จูบปากกันระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยก็คือ หลังการโหวตพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ ครั้งที่หนึ่ง หรืออาจจะฝืนโหวตไปถึงครั้งที่สอง นี่คือเกมที่กำหนดไว้และครั้งที่สาม จะสนับสนุน ให้ คุณเศรษฐาทวีสิน เป็นนายกรัฐมนตรี โดยการเชิญ พรรคภูมิใจไทยเข้าเป็นพรรคร่วม รัฐบาลพรรคที่เก้า นี่คือสิ่งที่กำลังพยายาม อธิบาย ให้ แฟนคลับไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับของเพื่อไทยก็ดีหรือแฟนคลับหรือด้อมส้มของพรรคก้าวไกล ให้เข้าใจว่า ถ้าต้องการจะเป็นรัฐบาล ต้องเอาภูมิใจไทย เข้าเป็นพรรคร่วมรัฐบาล ก็จับตาดูกันนะครับ วันที่สิบสามกรกฎาคมนี้ โหวตคุณพิธารอบแรกแล้วถ้าไม่ผ่าน สัญญาณก็มาแล้วครับจะต้องมีการจัดประชุมพรรคร่วมรัฐบาลแปดพรรค ที่กำลังจะ จัดตั้งร่วมกันอยู่อีกรอบหนึ่งว่าจะยัง สนับสนุนคุณพิธาให้โหวตครั้งต่อไปไหม ถ้ายังสนับสนุนคุณพิธาให้โหวตครั้งต่อไป ก็สองครั้งก็พอครับ แล้วครั้งที่สาม พรรคเพื่อไทยจะได้สิทธิ์เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล และตอนนี้แหละครับ ที่เพื่อไทย จะส่งเทียบเชิญ ไปที่พรรคภูมิใจไทย ให้เข้ามาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลพรรคที่เก้า เกมกำลังเดินไปอย่างนี้ก็จับตาดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างที่สายข่าวของผมได้แจ้งให้ทราบหรือไม่ อีกไม่กี่วันเราก็จะได้ทราบและได้รู้ความจริง